สวัสดีปีใหม่ครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ศึก 12 ราศีศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึก
รู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน โอ้โหต้อนรับเด็กน้อยด้วยนะครับ
มาอวยพรสวัสดีปีใหม่
ต้องไขลานก่อนไหมคะ
ใส่ถ่านก็พอ
เฮ้ยแต่เขาไม่งอแงนะ
ใช่ปกติเลี้ยงง่ายแต่นี่
ถ้าเป็น
แปลกๆนิดหน่อย
ถ้าเป็นลูกของเราเป็นไง
กลัวคน
เฮ้ยยังมีลูกกันหลายคนเหมือนกันนะ
อาแอร์ไงคุณแม่
ใช่ไหม
แม่ก็มีนะจ๊ะ
แม่
ลูกอะไร
จะมีลูก
ไม่ได้เลี้ยงด้วยนมเลี้ยงด้วยตังค์อ่ะลูกอะไร
ของพี่ไม่ใช่ไม่เรียกลูกค้า
วันนี้ถือว่าเป็นวันดีมากวันที่ 31 ธันวาคมเลย
ครับผมวันสิ้นปี
สิ้นปีค่ะอยากให้ทุกคนร่วมอวยพรสวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ครับก็
หมดเวลาครับเกียร์
กำลังนึกอยู่
ครับขอให้ผู้ชมทุกท่านนะครับมีโชคมีลาภเข้ามาในชีวิตครับปีนี้
ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ปังๆไปพร้อมๆกับพวกเราทุกคนเลยค่ะ
ครับผมครับก็สวัสดีปีใหม่นะครับขอให้สิ่งที่ไม่ดีนะครับทิ้งกับปีเก่าให้หมดครับแล้วก็เริ่มต้นปีใหม่ด้วยสิ่งที่ดีนะครับผม
เขาบอกว่าขอให้สิ่งไม่ดีทิ้งเอาไว้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ อ๋อเราเป็นสิ่งที่ดี
รับเข้ามา
ก็ขอให้ทุกคนนะคะร่ำรวยความสุขร่ำรวยรอยยิ้มตลอดไปค่ะ
สุขสมหวังสมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมสวัสดีปีใหม่ครับ
ก็ขอให้ทุกท่านราบรื่นทุกเส้นทางที่หวัง มีพลังทุกฝันที่สรรสร้างสำเร็จทุกๆหนทางสมหวังในสิ่งที่ตั้งใจศัตรูใดคิดร้ายให้พ่ายแพ้ให้มีแต่อำนาจวาสนาให้รุ่งโรจน์โชติช่วงในดวงชะตาให้มั่งคั่งให้ก้าวหน้าผาสุขเอ่ย
ใครที่แอบชอบคนขอให้ ได้
โอ้ยจะกระทืบอยู่แล้ว
ไม่ต้อง นิดเดียวว่าอันนี้เขาลูกหลานสุนทรภู่ เรามาเป็นผีเสื้อสมุทรอย่างเดียว เราเป็นสไตล์เราก็คือว่า ใครที่แอบชอบใครก็ขอให้เขาชอบตอบใครที่อยากทำงานสบายก็ขอให้จับเจ้านายทำผัวนะคะ
สวัสดีปีใหม่ครับขอให้รวยรอดปลอดภัยนะครับผมเงินเต็มเป๋าข้าวเต็มตู้บูธเต็มเตียงนะฮะขอให้มีแรงอยู่มีรูแหย่มีแรงยิ้มนะคะ
บ้า ไม่กลัวกูตกใจเดี๋ยวหลานตกใจ
ในวาระดิถี ขึ้นปีใหม่ อวยพรให้แฟนรายการ ศึก 12 ราศี
ไอ้พวกองค์ประกอบไม่เอาได้ไหม
สุข ทั้งกายใจ ให้โชคดี ตลอดปี67เด็ด ปังปัง
เอาแบบเกาหลี
2024년 시청자 여러분 새해 복 많이 받으시고요. 항상 건강하시고 부자 되세요. 새해 복 많이 받으세요.
เดี๋ยวนะครับ
สวัสดีปีใหม่ 2024 ขอให้ทุกคนรวยๆ แข็งแรงนะคะ มีแต่เรื่องดีๆ เข้ามาในชีวิต
โอเค มาทางใต้
ต้องรำเลยนะ ว้าพี่น้องเอ้ย
ยกขามาเกี่ยว
ว่าพี่ไม่ดี ว่าทุกที่ทุกครั้ง ทุกที่ทุกครั้งขอให้ทุกคนโชคดีมีตังค์ให้ทุกคนโชคดีมีตังค์ทุกที่ทุกครั้งทุกขาลู
อะไร
สุคารูหมายถึงว่าพวกผลหมากรากไม้ที่มันอยู่คารูคาต้น
ไม่ใช่
สุขาลัง
ข้าวหลามไง
อ๋อข้าวหลาม
คารู
ข้าวหลามสุไบรู ข้าวหลามสุไบรูอ่ะ
จะบอกใครก่อน เอาแม่เลยแม่เลย
แม่พี่เข็ม
ก็ขออาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัยนะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายช่วยดลบันดาลให้แฟนรายการ 12 ราศีนะคะ มีความสุขมาก ๆ แล้วก็คิดสิ่งใดสมความปรารถนาและขอให้ไร้โรคไร้ภัยนะคะ
ดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนาราศีมีนประจำปีพุทธศักราช 2567 ปีนี้เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาที่พลิกผันที่เกิดขึ้นอย่างปาฏิหาริย์ ดวงชะตาลัคนาราศีตุลประจำปีพุทธศักราช 2567 ปีแห่งความรุ่งโรจน์ทุกสถานทุกประการฟันธงครับ ดวงชะตาท่านที่เกิดลัคนาราศีกรกฎประจำปีพุทธศักราช 2567 เป็นปีแห่งความรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลในรอบ 10 ปีฟันธง
เฮ้ย
ส่งต่อค่ะราศีไหน
ราศีอะไร
ราศีไหน
ราศี มังกร
ที่สุดของปีนี้คือ
เรื่องงานครับ
เรื่องงานงานอะไรของเกียก
ก็มีทำงานที่หลากหลายมากขึ้นครับแล้วก็ได้ทำอะไรหลายๆอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อนเลย
เช่น
มีได้ไปเล่นซีรีส์วายด้วย
เล่นสายวายมันได้เป็นการปลดปล่อยของเราไหมว่าแบบนี่คืออีกสายอีกแขนงหนึ่งในการแสดง
มันก็เหมือนเป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับในการทำงานแล้วก็ได้ไปเจอแฟนคลับที่เป็นชาวต่างชาติด้วยอะไรเงี้ย
ก็คือมีแฟนคลับกลุ่มใหม่ขึ้นเกิดขึ้น
คือมีหลากหลายประเทศครับแต่ว่าที่จะเซอร์ไพรส์ก็คือจะเป็นฝั่งอเมริกาใต้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
แล้วคุณคู่วายของคุณชื่อ
ชื่อกุลครับ
เกียกกับกุล
ใช่ครับ
นี่มันสวรรค์บันดาลป่ะฮะเนี่ย
เกียกกุลเกียกกุล
เกียกกุลเล่นด้วยกันเรื่องอะไรลูก
เรื่อง The Promise ครับสัญญาไม่ลืมครับ
แล้วก็มี fan meeting ด้วย
ใช่ครับจนช่องเขานึกว่าผมไม่ได้เซ็นช่องแล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่
คุณก็ยังอยู่ช่อง 3อยู่
ยังอยู่นะ
มีครับที่ถ่ายเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีซีรีส์ดวงใจเทวพรหมครับน่าจะ on ต้นปีหน้าครับ แล้วก็มี
ที่เป็นต่อกันหลายเรื่อง
ใช่ใช่ครับแล้วก็มีพยัคฆ์ร้ายซ่อนลายครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่เปิดกล้องใหม่เป็นรับเชิญก็ของค่ายพี่แอนครับ1 ใน 100ครับ
1 ใน 100ดวงราศีมังกรประจำปี 2567 ครับ
ดวงชะตาท่านที่เกิดลัคนาราศีมังกรประจำปีพุทธศักราช 2567 ปีนี้เป็นปีแห่งความ รุ่งโรจน์สำเร็จมีความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สินฟันธงครับ แหมฟังแล้วมันชื่นใจก็ราศีมังกรเทพประจำตัวคือเทพพระเสาร์ทรงเสือ โคจรเข้าสู่เรือนกระดุมพระเรียกว่าตนุกระดุมพระตามหลักโหราศาสตร์ แปลว่าถ้าเกิดชาวราศีมังกร มีเป้าหมายที่ความรวย และตั้งเป้าในการที่จะขยับขยายต่อยอดในชีวิตจะมีเกณฑ์ลิขิตให้พบหนทางเจริญก้าวหน้าได้ตั้งแต่วันที่ 19 เมษายนปีที่แล้วจนถึงวันที่ 30 เมษายนปีนี้ ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวตัวแทนของความสำเร็จคุณธรรมบุญความดีโคจรเป็นสี่กระดวงชะตาพฤหัสบดีสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยสุขสามดังนี้จากเจริญยิ่งยศนาทรัพย์นาเจริญ หลังจาก 30 เมษายนไปแล้วดาวพฤหัสบดีจะโคจรในภพปุตตะโปรเจกต์โครงการงานการงานจะมีความเจริญก้าวหน้ามีโอกาสขยับขยายคิดหางานใหม่ๆงานก็จะเกิดจะมีโอกาสที่จะมีรายได้มีการหมุนเวียนมีขยายงานไปต่างประเทศดารานักแสดงในงานเพียบเพราะดาวเจ้าเรือนภพกมะคือดาวศุกร์โคจรเดินหน้าตลอดปีไม่มีวิปริตเลยในรอบ10 ปีนี้เนี่ยครั้งแรกเนี่ยอย่าเลือกงานลุยสุดกำลังเสื้อผ้าอาหารของสวยงามศิลปะดนตรีเกี่ยวกับเครื่องสำอางทุกประเภทหรือเกี่ยวข้องกับของกินของใช้ลุยสุดกำลังเพราะมันรุ่งโรจน์เรื่องการเงินดาวการเงินโคจรเข้าภพสหัชชะแล้วมีเป้ามาจ้าเอกันในเดือนพฤษภาคมปี 2568 คือปีหน้านู้นโอ้โห มันจะเข้าเกณฑ์พิเข้านะโชคใหญ่ในชะตาพระราหูจรต้องพระเสาลาอยู่ในรอบ 18 ปี 30 ปีมีครั้งเดียวพฤษภาคมปี 68 เพราะเริ่มต้นตั้งแต่บัดนี้คุณต้องมุ่งมีเป้าหมายเลยที่จะนำพาไปสู่การขยับขยายในการลงทุนที่จะก่อให้เกิดรายได้อย่าช้าอย่าช้าคิดเงินก็จะได้เงินจากความขยันและความรับผิดชอบรับรองมีเกณฑ์รวยฟันธง เรื่องความรักราศีมังกรเป็นราศีที่ มีคู่หน้าเด็กเป็นราศีกินเด็กก็ดาวคู่ครองตามเรือนในคือพระจันทร์ คู่ต้องรูปร่างหน้าตาดีมีเสน่ห์ตัวเล็กนิดหน่อยจะต้องเจอคู่แท้เท่านั้นและอยู่ด้วยกันถือไม้เท้ายอดทองตะบองยอดเพชรยาวไกล แต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่มันก็เลิกและที่มันเลิกจะไปทุกข์ทำไมมันไม่ใช่ใครคิดจะมีครอบครัวอย่าเพิ่งมีตอนนี้ลดน้ำรอไว้อีก3 ปีข้างหน้า ประคับประคองชีวิตตั้งตนมีเงินแล้วเดี๋ยวก็มีทุกอย่างใครมีครอบครัวแล้วก็ประคับประคองกันไปนะครับเรื่องของสุขภาพไม่มีปัญหา หากป่วยเจ็บมักจะเป็นมาก่อนหน้านี้แล้วตอนนี้เป็นอะไรก็เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาคุณก็ไปฉีดวัคซีนเพิ่มเติมเรื่องไข้หวัดประจำปีนะป้องกันเรื่องงูสวัดเรื่องมะเร็งไปฉีดไว้เลยป้องกันไว้ก่อนพอมีของป้องกันแล้วมันก็ไม่เป็นไรหรอกไหว้พระสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ราศีนี้ต้องทำไหว้พระคู่บ้านคู่เมืองเช่นหลวงพ่อพระแก้วมรกตพระพุทธชินราชหลวงพ่อพระทองคำวัดไตรมิตรอยุธยาเมืองเก่าหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงยิ่งใหญ่ใหญ่โตหลวงพ่อมงคลบพิตรเป็นมงคลรับปีใหม่ตั้งแต่ปีนี้ไปไหว้เลยก่อนสงกรานต์แล้วก็ต้องมีเหรียญพระเสาทรงพยัคฆ์ซึ่งเป็นเทพประจำตัวไปไหว้พระเสาทรงพยัคฆ์หนึ่งเดียวในประเทศไทยที่ลานเทพเจ้าอามไหว้สักการะเทพพระราหูทรงครุฑซึ่งเป็นเทพการเงินของคุณแล้วหาเหรียญเทพราหูรุ่นปาฏิหาริย์ดวงชะตามาติดตัวสีพึ่งพระหริหระหรือสีพึ่งพระแม่รัศมีจะช่วยหนุนเสริมดวงชะตาให้ชาวราศีมังกรประสบความสุขความสำเร็จไปตลอดปีฟันธงครับ
ดีเนาะเลิศนะ
ต้องลงไว้ก่อนเหมือนที่อาจารย์พูดเลยแสดงว่าของราศีเนี้ย ลงของไว้ก่อนรอเก็บเกี่ยวประมาณ3 ปีความรักก็เป็น
ความรักด้วย
ความรักด้วยการงานด้วยและการงานที่68รับผลเลย
ยังไงตอนนี้มีคนคุยไหม
ไม่มีครับ
อ๋อเดี๋ยวนี้ไม่ต้องคุยแล้วเหรอ
แชทไงแชทอย่างเดียว
เป็นคนโลกส่วนตัวสูงอะไรเงี้ย
อ๋อก็คือเงียบ
คือชอบอยู่บ้านอะไรเงี้ย
ชอบอยู่บ้านแล้วไงแล้วเรียกมาหรือว่า เฮ้ย ที่ขำนี่ก็คือว่าพี่หนิงไม่รู้ได้ไงวะ
ไม่อยู่บ้านนั่งดู
แล้วเขามาไหม
มาบ้างไม่มา
ครับ
สเปคไหมมีสเปคไหมคะ
ไม่ได้ไม่มีสไตล์ครับ
อันนี้ได้เลยสไตล์วันสไตล์พุ่งเลย
ไม่ใช่ ไอ้พวกนี้นะก็คุยเล่นกับเจ๊เขาเหรียญเทพพระราหูทรงครุฑรุ่นปาฏิหาริย์ดวงชะตานะครับแล้วก็องค์วิรูปักโขอธิบดีนาคราชนะครับเทพพระเสาทรงเสือนะครับสุดยอดสีพึ่งฟันธงพระหริพระประธานพรนะครับมอบให้ด้วยครับเกียร์ครับ
ต่อไปค่ะ ราศีอะไร ดวง
ราศี
ที่สุดของปีนี้คือ
พรหมลิขิตเลยค่ะไม่ใช่แค่ที่สุดของปีแต่ว่าที่สุดของชีวิตการแสดงเลยก็ว่าได้ค่ะ
อาจารย์ฟันธงว่าจะอ้วนขึ้นไม่เล่นนะคะนอนอยู่อย่างเงี้ยกรึก
คุณจะมีผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริมสำเร็จผู้ประการฟันธงเพราะราศีนี้ปากพารวย ปีนี้เป็นปีโศกนาฏกรรมเรื่องความรักต่อเนื่องจากปีที่ผ่านมาถูกหักหลัง ราศีที่ในช่วงนี้เป็นเศรษฐีรับปีใหม่
ร่วมเปิดศึกโดย ลลิล พร็อพเพอร์ตี้ เย็นเย็นเครื่องดื่มน้ำเก๊กฮวยผสมน้ำผึ้ง
ราศีสิงห์ครั
ว้า
บ
ว มาถึงซีนค่ะ
ครับผม
ที่สุดของปีนี้คือ
พรหมลิขิตเลยค่ะใช่แม่แก้วนี่คือเป็นบทที่ไม่ใช่แค่ที่สุดของปีแต่ว่าที่สุดของชีวิตการแสดงเลยก็ว่าได้ค่ะเพราะว่าซินก็เล่นละครมานานระยะหนึ่งแล้วอยู่กับช่อง3มาเนี่ย9
ค่ะ
ปีแล้วแต่ว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่ทำให้คนมารู้จักเรามากที่สุดในทุกเรื่องที่เคยเล่นมาเลยก็ดีใจแล้วก็อยากใช้โอกาสนี้ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณแฟนคลับทุกคนขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนซีนแล้วก็ละครของพวกเราดีใจมากมันคือที่สุดของปีจริงๆ
ดังมากนะ
ดังจริงๆ
เพราะว่าผมไปทานอาหารทุกร้านก็เรียกชื่อเขาตลอดเลยนะ
อะไร
เรียกอะไร
แม่แก้วแม่แก้ว
เขาขอแก้วเขาขอแก้วน้ำในร้านโอ้ยตายแล้ว
เช็คดวงกันดีกว่าค่ะ
เรามาดูดวงราศีสิงห์ประจำปี 2567 ครับ
ดวงชะตาท่านที่เกิดลัคนาราศีสิงห์ประจำปีพุทธศักราช 2567 ปีนี้เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาหนทางใหม่ๆจะนำไปสู่ความยิ่งใหญ่ที่สำเร็จในชีวิตฟันธง แปลว่าหนทางเก่ามันอึนไง หนทางเก่ามันเครียดไงเพราะฉะนั้นคุณต้องหันหน้าหาสิ่งใหม่ บนความที่มีหวังและกำลังใจเพราะที่ผ่านมาคุณอาจจะคิดอยู่แล้วแต่ไม่กล้าเปลี่ยนแปลงพอมารับชม ศึก 12 ราศีวันนี้คุณที่เกิดในราศีสิงห์ก็มีกำลังใจที่จะกล้าทำใหม่คิดใหม่ออกจากกะลาเดิมๆไปสู่โลกใบใหม่ที่เป็นความหวังที่ไปได้ไปได้สำเร็จประทง การงานปีนี้เป็นปีที่จะต้องลุยให้เลิกป่วยใจออกจากปัญหาเดิมๆแล้วไปเปลี่ยนแปลงตัวเองคิดเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆสื่อโซเชียลโลกที่มีนวัตกรรมที่แปลกใหม่ดีเข้าไปไกลแล้วนะครับแล้วไปวางแผนทำธุรกิจเสื้อผ้าอาหารของสวยงามธุรกิจด้านความงามธุรกิจกลางใหญ่ ธนาคารก็จะให้เครดิตคุณสามารถลงทุนร่วมหุ้นมี MOU ให้ชัดเจนอย่างเดียวพอจะมีหนทางความสำเร็จอย่างแน่นอนฟันธง เรื่องการเงิน ปีนี้จะเป็นปีที่มีรายรับมากรายจ่ายแยะแต่ดูจากดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวพุธ โคจร เดินหน้าอย่างรวดเร็วที่เรียกว่าเสิร์ชไม่วิปริตเลย แปลว่าช่องทางในการได้เงินมีมาก เพราะแปลว่าต้องทำอารมณ์ลับดารานักแสดงพ่อค้าแม่ขายจะหน้าหงิกหน้างอไม่ได้เพราะราศีนี้ส่วนมากมันเป็นราศีทำตามอารมณ์และดุต้องยิ้มยิ้มแย้มแจ่มใสดีรับรองรวยในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความรักและครอบครัว ปีนี้เป็นปีโศกนาฏกรรมเรื่องความรักต่อเนื่องจากปีที่ผ่านมาคืออ่อนแอเรื่องความรักถูกหักหลัง และราศีนี้แปลกนะครับทุ่มสุดชีวิตทุ่มสุดใจสุดท้ายก็ได้มาเพียงแค่ ความผิดหวัง ดังนั้นกลับมารักตัวเองรักตัวเองไม่เสียหายเพราะดาวที่มาเล็งดวงชะตาคือดาวเสาร์ในเรือนคู่มาจากเรือนอริคือจะมันเป็นเจ้ากรรมนายเวรทำบุญทุกครั้งกรวดน้ำอุทิศข้าพเจ้าขออุทิศกุศลผลบุญที่ได้ปล่อยนกปล่อยปลาตักบาตรถวายสังฆทานให้เจ้ากรรมนายเวรและให้ท่านสูงยิ่งขึ้นไปสูงยิ่งขึ้นไปมันจะได้มันมาอยู่ใกล้เราไงทำแล้วดีฟันธง สุขภาพและอุบัติเหตุ ระวังปัญหาเครียดเป็นโรคประสาทเอาเรื่องเล็กมาเป็นเรื่องใหญ่รู้งี้แล้วคุณต้องรู้จักวางนะ เดินทางอย่าอยู่เป็นเป้านิ่ง การเดินทางเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกเปลี่ยนแปลงใช่ไหมเหมือนกับดวงชะตาอยู่จุดเดิมเนี่ยมันจะตึงเครียดแต่ถ้าเปลี่ยนการเดินทางเปลี่ยนสถานที่ไปนู่นไปนี่และสุขภาพจิตดีขึ้นทุกอย่างก็ดีไปเป็นลำดับสิ่งที่เป็นมงคลเสริมดวงชะตาราศี ไหว้ศาลพระหลักเมืองเราจะได้ตั้งหลักได้หลักเมืองประจำจังหวัดแต่ละจังหวัดดีไปสักการะไหว้หลวงพ่อพระพุทธนิมิตพิชิตมารวัดหน้าพระเมรุไหว้หลวงปู่ทวดวัดแหลมแคเมืองชลบุรีไหว้พระเศรษฐีนวโกฏหาเหรียญพระเสาร์เหรียญพระราหูมาไว้ติดตัวประจำตนพระแม่ลักษมีเทวีแห่งความมั่งคั่ง ความรักความมีโชคเนี่ยมีติดตัวแล้วดีเอาละครับท่านที่เกิดลัคนาราศีสิงห์ถ้าทำตามที่ปฏิบัติดังที่ว่านี้แล้วจะแคล้วคลาดเปลี่ยนดวงจากร้ายกลายดีคุณรู้ล่วงหน้ารู้ก่อนใครจากศึก12ราศี จะได้เป็นมหามงคลให้วางแผนชีวิตจากนี้ให้คิดไว้อย่างนะว่าถ้าตัดเรื่องความรักบ่วงวิบากกรรมได้ชีวิตคุณจะไปได้ไกลและรุ่งโรจน์สมปรารถนาขอให้คุณโชคดีทุกๆคนฟันธงครับ
จริงเลยค่ะใช่แม่นมากคือแบบถ้าช่วง
จริงเลยมี
คิดเยอะ
ไหนที่เราใช่ค่ะคิดเยอะช่วงไหนที่เราเริ่มรู้สึกแบบตันแล้วเราต้องออกไปเที่ยว
เออ
ต้องไปแบบผ่อนคลายไปเจอสิ่งใหม่ๆแล้วก็กลับมาโอเคมาสู้ต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แล้วเวลาไปเที่ยวมีเพื่อนไปด้วยไหมคะ
เออ
ไปกับเพื่อนค่ะ
ไปกับเพื่อน
เพื่อนหรือเพื่อนเพื่อน
ไปกับเพื่อน
อ่
แล้วจริงๆแล้วตัวเราเป็นคนคิดมากหรอ
ใช่ค่ะจะเป็นคนคิดมากคิดเยอะเป็นคนต้องคิดเผื่อเพราะว่าหนูเป็นคนที่เลี้ยงดูครอบครัวเลี้ยงดูพ่อแม่ส่งน้องเรียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่เราก็ต้องคิดเผื่อว่าเราจะวางแผนยังไงอนาคตส่งน้องไปถ้าน้องอยากเรียนเราจะแบบทำให้เขาได้ทำในสิ่งที่เขาอยากทำหรือเปล่า
โอ้โห
โอ
อะไรอย่างเงี้ย
้โถเอ็นดู
ใช่
เนาะ
เออดีงาม
มันก็ต้องวางแผนอนาคต
โตถือว่าโตกว่าอายุไงต้อง
เออ
ใช่
วางแผนชีวิต
ใช่ค่ะ
ทำธุรกิจ
อะไรอย่างเงี้ย
ต้องวางแผนชีวิตมีคิดว่าจะทำเหมือนกันค่ะน่าจะเป็นปีหน้า
อะไรไหมลูกทำ เรื่องความสวยความ ต่อหัวเพิ่ม
อ่ะ
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ได้ความงาม
ทำหูเพิ่ม
ละครดีกว่ามีอะไรให้เราติดตามอีกไหมคะต่อจากนี้
ค่ะ โอ้ยต้นปีค่ะก็จะเป็นซีรีส์เทวพรหมค่ะซินอยู่ในเรื่องดุจอัปสรแล้วก็พรชีวันแล้ว
โอเค
โอ้โห
ก็หลังจากนั้นก็จะมีที่ถ่ายทำจบแล้วค่ะเรื่องแม่เลี้ยงแล้วก็ปลายปีน่าจะได้ชมเงินงานความรักค่ะแล้วก็
โอ้โห
นั่นนะ
ถ่ายทำอีกเรื่องหนึ่งด้วยค่ะใช่ก็รักมันปักใจก็น่าจะปลายปีเหมือนกัน
ยังไม่จบอีกเหรอคะ โอ้โห
โอ้โห
กี่เรื่องแล้วเนี่ย5 เรื่องแล้วนะ
ใช่ค่ะ
เออ อันนี้เล่นฟรีหรือว่าอะไรฮะเนี่ย ทำไมมันเล่นได้เยอะจังฮะเนี่ย
เล่นเล่นเล่น ไม่เคยปฏิเสธค่ะงานมาได้อีกเรื่อยๆเลยค่ะ
อ่ะโอเคมอบวัตถุคงมนกัน
มงคล
มงคลค่ะ
เทพพระเสาทรงเสือนะครับมอบให้ด้วยจะได้พ้นทุกภัยนะครับเหรียญเทพพระราหูทรงครุฑรุ่นปาฏิหาริย์ดวงชะตานะครับก็จะได้เกิดปาฏิหาริย์ในดวงชะตานะครับสุดยอดสีพึ่งฟันธงพระแม่ลักษมีสมบัติจักรพรรดินะครับก็จะได้สมบัติพูดอะไรใครก็รักเราหมดเลย
สาธุค่ะ
มอบให้ด้วยคร
ไว้ขายของขายขอั
ขอบคุณค่
บ
ง
ะโอ้ยขอบคุณค่ะ
มาเสี่ยงดวงกันหน่อยเสี่ยงมาดูสิ
เสียงดวงราศีต่อไป
ราศี มิถุนครับ
สิ่งที่ดีที่สุดของปีนี้คือหนูรู้สึกว่ามันคือการ สมดุลน่ะ
เช่น
มันคือเหมือนกับว่ารู้ว่าเราต้องทำอะไรต้องจัดระเบียบตัวเองยังไงถ้าทำแบบนี้รู้เลยว่ามันจะไม่ดีแน่เลยต้องหาเรื่องเบี่ยงมาให้มันทำให้มันดีขึ้น
ใช่ คือ
เช่น
พรุ่งนี้จะมีงาน
จะทำงานสำคัญเรา
สำคัญอะไรเงี้ย
วัน
อย่าไป
ใช่
นี้
ปาร์ตี้จนไม่รู้เรื่อง
ไม่ใช่แล้วเมื่อก่อนคือเอาสิวะ ถึงเช้าแล้วก็ไปควงควงแล้วไถไถไถมือไม่มีเท้าไม่มีเอามือเดินแทนก็เดินเดินไปเลยอย่างเงี้ยค่ะพ่อปีนี้มันเหมือนกับมันสมดุล
แล้วนี่เราเห็นนะว่าใช้เวลากับครอบครัวเยอะขึ้นใช่ไหมพาคุณแม่ไปเที่ยวอะไรอย่างนี้
ใช่จ้ะถ้าว่างก็ไปเลยดวงราศีมิถุนประจำปี 2567 มีดังนี้
ดวงชะตาท่านที่เกิดลัคนาราศีมิถุนประจำปีพุทธศักราช 2567 ปีนี้เป็นปีแห่งชีวิตที่รุ่งโรจน์คิดใหม่ทำใหม่รวดเร็วอย่าช้าจะสำเร็จดังที่หวังและปรารถนาฟันธงครับ ดวงชะตาเริ่มดีตั้งแต่ปีที่แล้วและต่อเนื่องถึงปีนี้การงานหากได้เริ่มต้นคิดวางแผนต่อเนื่องขยับขยาย ทำงานต่อก่องานใหม่ หาความรู้ใหม่ๆเรียนรู้สิ่งใหม่ๆในโลกโซเชียลในโลกที่ก้าวไกลในโลกที่มีปัญญาประดิษฐ์สิ่งต่างๆจะเกื้อกูลกิจคุณคิดเร็วทำเร็วพูดเร็วขอให้คิดทำในสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายและศีลธรรมคุณจะมีผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริมและประกอบกับวันที่ 19 เมษายนปีที่แล้ว ถึง 30 เมษายนปีนี้ดาวพฤหัสบดี โคจรอยู่ในเรือนลาภะแปลว่าเกื้อกูลกิจงานรุ่งโรจน์คู่สนับสนุนส่งเสริม และหลัง 30 เมษายน ดาวพฤหัสบดีเข้ามุมวินาศไม่เสีย เพราะเป็นจุดที่คุณจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากผู้ใหญ่ขอให้อ่อนน้อมถ่อมตนมีสัมมาคารวะงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศดารานักแสดงรับรองงานเพียบเลยเลือกให้ถูกก็แล้วกันถูกช่องถูกค่ายนะถูกที่รับรองดวงดังดีสำเร็จทุกประการฟันธง การเงินตอนนี้เป็นเวลาที่ดวงชะตาคุณจะปลอดโปร่งโล่งจิตงานดีเงินดีคุณจะมีโอกาสร่ำรวยซื้อง่ายขายคล่องเงินทองไหลมาเทมาดารานักแสดงก็มีงานเข้ามาทั้งงานหลักงานผ่านงานลอยงานสารพัดงานไปหมดเลยขอให้อย่าเลือกงาน จะมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภได้เงินได้ทองเป็นกอบเป็นกำสร้างหลักฐานได้ในปีนี้อย่างแน่นอนฟันธง ความรักและครอบครัว คู่รักเป็นลาภแก่ตนมาตั้งแต่ 19 เมษายนปีที่แล้วถึง 30 เมษายนปีนี้ แปลว่า ถ้าเราคบกับใครแล้วมันไม่ได้ก่อให้เกิดลาภผลความสุขมีแต่เรื่องทะเลาะหึงหวงนั่นไม่ใช่ละ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่คบและเกื้อกูลกิจเป็นกำลังใจส่งเสริมสนับสนุนทั้งทางตรงทางอ้อมใช่เลยใช่เลยรวมถึงหุ้นส่วนทำการค้าทั้งเพศเดียวกันหรือต่างเพศและยิ่งสำคัญอาจจะไม่ใช่คู่ชีวิตที่เป็นคู่รักอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเกื้อกูลรักในไมตรีจิตรักในความเป็นคนที่เราน่ารักเป็นคนที่มีไมตรีจิตทั้งหลายที่จะเกื้อกูลทำให้เราได้รับการสนับสนุนส่งเสริมเกื้อกูลให้งาน เราต้องเป็นคนดี และจึงจะไปสู่จุดดีๆในความสำเร็จในความรักและความสุขที่มันมาหนุนเรื่องการงานสุขภาพและอุบัติเหตุทั้งกายและใจไม่ป่วยไม่เจ็บ ไม่มีมุมร้ายของดาวที่สำคัญที่มากระทำนอกจากมโนไปเอง เลิกเป็นโรคประสาทได้เพราะฉะนั้นต้นปีนี้ต้องทำอย่างไรไปไหว้พระสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระปางป่าเลไลวัดป่าเลไลสุพรรณแล้วก็แวะไปไหว้พระศักดิ์สิทธิ์คือองค์ท้าวเวสสุวรรณที่วัดแคสุพรรณไปร่วมบุญสร้างหอสวดมนต์ไหว้พระพิฆเนศพระพรหมพระแม่ลักษมีราศีเนี่ยชอบมูเพราะนั้นควรทำบุญบูรณะวัดพระอารามต่างๆในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีเป็นวินาศหลัง30 เมษายนยิ่งดีแนะนำเลยจะเป็นจุดที่เรืองรุ่งเป็นมหามงคลหนุนดวงชะตาต่อไปเคล็ดเกร็ดมงคลที่ไว้ติดตัวประจำตนควรจะมีสีผึ้งพระแม่ลักษมีเพราะราศีนี้ปากพารวย จะเกิดโชคเกิดชัย มีเหรียญเทพพระราหูทรงครุฑรุ่นปาฏิหาริย์ดวงชะตา มีมวลสารศักดิ์สิทธิ์ที่ผมรวบรวมมา 15 ถึง 20 ปีที่เป็นคนสร้างพระสร้างเทพหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวในเหรียญหลังดวงดีเสริมราศีให้คุณเป็นมหามงคลเอาละครับนี่คือเรื่องราวของชาวราศีมิถุนที่คุณจะประสบความสุขความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรือง มีโอกาสที่จะมีโชคดีดวงชะตาจะเปิดและรุ่งโรจน์ต่อไปต่อเนื่องจากปีที่ผ่านมาก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จทุกๆคนที่เกิดราศีนี้ฟันธง
จะบอกว่านางมารายการเราเนี่ยนะคือปกติจะได้แบบฟันธงเรื่องแบบบาดเจ็บ
แล้วป่วยความรักไม่ดี
บาด อะไรไม่ดีเลย
ใช่คือเรื่องบ้งๆคือหลังๆที่มาบ้งหลายครั้งแล้วก็คือหนูคิด
แล้วมันเกิดขึ้นจริงๆไหม
อาจารย์ฟันธงว่าหนูราศีหนูกับราศีแม่จะอ้วนขึ้นซึ่งเราก็คือแล้วเราก็มีวินัยอ่ะจะไปอ้วนขึ้นได้ไง
อ้วนมาเท่าไหร่
ไม่เล่นนะคะ
ขึ้น
อ้วนขึ้นจน นอนนอนอยู่อย่างเงี้ยพ่อเอ้ยกรึกหุย
อะไร
พอกลึกปุ๊บก็เลยมันตกใจก็เลยไปหาหมอหมอบอกว่าคุณต้องเข้าเครื่อง MRI นะเพราะสิ่งที่คุณเป็นคือหมอนรอง
มันเคลื่อน
5 4 กับ 5 มันไปปิ้นทับเส้นปากตอนนี้สวัสดีค่ะไม่เนี่ยดูดิเห็นป่ะนี่เห็นมือนิ้วก้อย
อุ้ย
อ๋อ
หรือป่ะเนี่ย
ไม่ตรง
นี่
มันไปทับเส้นประสาท
มันทับเส้นประสาทนี่
อุ้ยจริงเหรอ
เพราะว่าหมอเราบอกอ้วนขึ้นนี่หนูก็เคยผอมไปแล้วรอบนึงแล้วทีเนี้ยก็เลยแบบ ก็มีวินัยแต่อยู่ดีอ่ะพอแบบชีวิตมันก็สบายแล้วมันหายเจ็บหายป่วยแล้วมันก็เลยไม่มีวินัยอ่ะแล้วมันก็กลับมาอยู่จุดเดิมซึ่ง
แล้วตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้ก็คือลดลงมาแล้ว
แต่ดวงปีนี้คือดีดีมากดีปังปัง
ไม่ต้องทำอะไรเลยรับวัตถุมงคลเหรียญเทพพระราหูทรงครุฑรุ่นปาฏิหาริย์ดวงชะตานะครับแล้วก็สุดยอดสีพึ่งฟันธงพระแม่ลักษมีสมปรารถนานะครับก็จะได้สมปรารถนานะครับ
ขอบคุณค่ะเป็นกำลังใจให้ชาวราศีมิถุนนะคะ
เสี่ยงดวงให้อีกราศีหนึ่ง
สัปดาห์ต่อไป
ได้เกียรติ
ราศีราศีราศี
ใครจะเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
คุณหนูเล็กเป็นเศรษฐีเขาใหญ่ซะแล้วมกรานี้มันจะทำเงินให้หนูได้แล้วค่ะ
ต้นปีหน้า มันจะมีการยิงจรวดอวกาศขึ้นไปลงจอดที่ดาวอังคาร
แต่ถ้าใครอยากรู้ลึกกว่านี้เข้าคอร์ส999
ปรึกษากับ พี่ชาวชาวแล้วพี่ชาวชาวบอกว่ามินมีสิทธิ์แต่เขาตอบอีกอย่างนึง
ราศีที่ในช่วงนี้เป็นเศรษฐีรับปีใหม่คือราศี